สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางด้านของ ไอ ดี เฟรุนตัวร้ายสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมนะ วันนี้นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ โคนี่บินดูดหรือว่าโคนี่พูดฤดูหนาวของเราเนี่ยจะขึ้นร่าง เก้า ดาวนะครับ โอเคไม่พูดเยอะเราขึ้นเลยแล้วกัน นี่นะครับผมตอนนี้ก็ ของทำเก้าดาวของทีมผมก็ทำได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วผมก็เลือกเป็นโคนี่บินดูเนี่ยแหละครับ เพราะว่า น่าจะ คุ้มค่าที่สุดละ แล้วก็จำเป็นที่สุดแล้วด้วย โอ้โห ได้ ได้จรวด สุดยอดจริงๆ เมื่อวานก็รอบหนึ่งแล้วนะไก่ทอง วันนี้ก็ยังจะแบบโคนี่บินโดอีก เดี๋ยวเราแลกกบเก้าดาวไปด้วยเลยละกันนะ เพราะว่าผมจะยัดกบเลย จะได้แบบ โหดๆนะครับ แล้วก็ตัวปลุกพลังอีกครั้งหนึ่ง ไปสุ่มอีกนะ สุดยอดจริงๆ ผมต้องการเป็น นี่นะครับ เครื่องสุดท้ายเท่านั้น เครื่องสุดท้ายเท่านั้น ไป โอ้โห พีชีพสอง ก็ยังได้อยู่นะ สำหรับพีชีพสอง ถ้าเราโดนคิวแล้วก็ คิวคืนนะ โดนฝ่ายอีกฝ่ายกำจัดแล้วก็กำจัดคืนนะครับผม ยัดกบเก้าดาวไปเลยนะ เพราะว่า เราจะเล่นเลยสำหรับบินดู โอเคนะ มีกบเก้าดาวอยู่นะครับ ผมก็ น่าจะ เพียงพอนะ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ เยอะเลยกบเก้าดาวของเรา คิดว่าน่าจะถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้อยู่นะ เพราะว่าไอ้นี้นี้ยังไม่เคยขึ้นเก้าดาวตัวไหนเลย โห กบเพิ่มแค่ตัวเลเวลเองเหรอ พอปะเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดละ ทุกๆห้าเวลก็จะ ลดเกิดนะ สำหรับ ตัวละครเก้าดาว นี่เกิดที่ เจ็ดจุดเจ็ด วิ ตอนนี้พลังโจมตีของโคนี่บินดูผมก็อยู่ที่ สี่ล้านสาม นะครับ แล้วก็เลือดอยู่ที่ พันหมื่นแสนล้านสิบล้าน สี่สิบสามล้านนะครับผม ความเร็วเคลื่อนที่ก็ประมาณนี้ หลบ skill ใช้ skill ก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าใส่เกียร์ หูฟังเลี้ยวหนานะ แล้วก็เป็นเกียร์นี้มีอัตราใช้ skill ด้วย ต้าน skill ร้อย ก็เป็นเกียร์สามัญชนทั่วไปนะสำหรับตัวบิน แต่ว่าในอนาคตเนี่ย ไอ ดี นี้อาจจะมีปืนคริสต์มาสไว้สำหรับบินดุก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะไปเปิดคริสต์มาสนะ แล้วผมก็หวังว่าจะได้มันละกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ทีมเราก็พร้อมที่จะไปดัน พี วี พี กันแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลีกทองสองนะครับผมแต้ม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต้มนะ ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นดูทีมป้องกัน ไม่มีคนมาตีทีมป้องกันของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตีต่อเลยละกัน ทีมแรกก็ การบินมืด ผมว่ารีหนีดีกว่านะ ทีมนี้ไม่มีการบินนะครับ ขออนุญาตเลย ผมคิดว่าเราไม่ต้องใส่การบินก็ได้นะ เพราะว่า ตัวบินเราเก่งกว่าตัวบินเขาอยู่ละ ตอนนี้มูลในอำเภอผมก็ใส่รถเกิดสองช่องแล้วนะ เกิดค่อนข้างเร็วเลย โอเค เราใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเรารอพัดสวน อุ้ยบอท บอทก็โหดเหมือนกันนะ แต่ว่า ชนะแล้วครับเกมนี้ ขอเรียกแค่สองตัวเลย เพราะว่าเปลืองแร่ โอเคก็ชนะไปแล้วนะครับผมสำหรับทีมแรกนะ อ่านชื่อไม่ออกนะครับผม ได้มา สามสิบหก แต้มนะ ไปกันต่อ คลิปนี้เราจะขึ้นทองหนึ่งได้หรือเปล่า ทีมนี้ก็ไม่มีการบินนะครับ แต่ว่ามีหยุดเวลานะ ลองเลย ผมว่าเราควรลองนะ เขาไม่มีการบิน เราก็มีโอกาสชนะนะครับ สวยแล้วหยุดเวลาห้าวิ ต้องเอาตัวอื่นออกมาช่วยด้วย โอเคชนะนะครับ ตัวบินเราตีป้อมแรงมากเลยนะ ตอนนี้ก็บวกอีกสี่สิบสี่แต้มนะครับผม เดี๋ยวยาวครับวันนี้ขนนกเหลืออีก หกขนนกนะ หรือว่าตีได้อีกสามทีเลย เดี๋ยวยาว ทีมนี้การบินสองตัวผมว่ายัง ยังไม่เสี่ยงดีกว่า อ่า ทีมนี้ อ๋อ มี มีการบินอยู่นะ ยังไม่ตีแล้วกัน นี่ ทีมนี้ไม่มีการบินครับ น่าจะแต้มฟรี มูลในอำเภอผมเกินเร็วมากเลยนะ ถือว่าสุดยอด ตอนนี้แร่พันธุ์ฝ่ายตรงข้ามติดแล้วนะ เราคงต้องเรียกแค่มูลในอำเภอละ โอเคชนะนะครับ สำหรับเกมนี้ ก็ไม่ได้ไปดูบินตีนะ เพราะว่าเราก็เม้มเหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ อีกแค่เกมเดียวเราก็ขึ้นทองหนึ่งได้ละ ไปต่อเลย ทีนี้ต่อเลยละกัน ไม่มีการบินนะ เราน่าจะชนะชิวเหมือนเดิม
Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice.
เขาเป็นแร่พันตีอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราเล่นแค่สองตัว ก็คือตัวบินแล้วก็หมูในอำเภอ ชนะแล้วครับ แค่นั้นแหละ ชิวๆเลย สำหรับบินดุ ค่อนข้างสมองไหลนิดนึงนะ สำหรับ ไอ ดี บินดุนะ ก็แค่กดตัวบินไปตีบ้านชิวๆโอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่หลีกทองหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยอีกสองคนนก เล่นอะไรอีกหนึ่งทีม อยากตีนะ แต่ว่ายังแล้วกัน นี่เราเจอทีมที่น่าตีมากกว่า ข้างล่างเขาโหดนะครับ แต่ว่าเรามีบินดุเราไม่กลัว ทีมนี้เราน่าจะแร่ไหลชิวอยู่นะ เพราะว่าเขาไม่มีแร่พันธุ์เฮ้ยเขามีอยู่เหรอ อ๋อเขามีคางูระนะครับ แร่พันธุ์นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ชิวๆ
We got millions of reasons to let it
ถึงเวลาพัดแล้วนะ
Hope we're not too
ตอนนี้ผมเล่นแค่สองตัวนะครับ คือมูนในอำเภอแล้วก็บินดุ แล้วก็ชนะครับ ประมาณนี้ คอมโบสุดเกรียน แห่งเกม LINE Rangers ชนะแบบรัวๆนะครับ วันนี้ ผลประกอบการถือว่าดีมาก สำหรับการปั้นบินดุขึ้นมาร่างเก้าดาวนะครับ ถือว่าคุ้มนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทางด้านของเครื่องสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆ ตอนนี้ตัวบินของเราก็ตีแรงขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ